รัฐสภาจิ๋ว รายการรัฐสภาจิ๋วตอนที่2ระบอบการเมืองการปกครอง สวัสดีครับน้องๆและคุณผู้ชมทางบ้านรัฐสภาจิ๋วพร้อมพี่เป็นไทยและน้องพลกลับมาพบกับคุณผู้ชมอีกแล้วนะครับวันนี้พี่เป็นไทยและน้องพลได้นำเรื่องราวสนุกๆเกี่ยวกับความเป็นมาของการเมืองการปกครองของไทยตั้งแต่รุ่นคุณปู่คุณย่ามาเล่าให้ฟังกันใช่ไหมล่ะครับน้องพล
สวัสดีครับพี่เป็นไทยสวัสดีครับเพื่อนๆแล้วเรื่องราวที่มีน่ารู้และมีสาระที่ว่านั้นมันคืออะไรครับน้องพลและเพื่อนๆทางบ้านรอฟังจะแย่อยู่แล้วจะมาขอความรู้จากพี่เป็นไทยครับ
โอ้โหอยากฟังขนาดนั้นเลยเหรอครับน้องพลเรื่องสนุกๆที่พี่เป็นไทยว่านี่ก็คือเรื่องของระบอบการเมืองการปกครองของไทยนั่นเองครับน่าสนใจมากเลยใช่ไหมล่ะครับรับรองว่าต้องสนุกและได้ความรู้แน่นอนถ้าพร้อมแล้วเราไปชมพร้อมๆกันเลยครับ การปกครองของประเทศในโลกกลมๆใบนี้นะครับสามารถแบ่งออกเป็น2ระบอบใหญ่ๆด้วยกันนั่นก็คือการปกครองแบบระบอบเผด็จการซึ่งหมายถึงการปกครองที่เน้นอำนาจรัฐเหนือเสรีภาพของบุคคลซึ่งผู้ปกครองนั้นอาจจะเป็นคนเดียวหรือหลายคนเข้ายึดอำนาจหรือผูกขาดการใช้อำนาจรัฐโดยประชาชนในประเทศนั้นต้องเชื่อฟังและปฏิบัติตามคำสั่งครับหากมีผู้ใดขัดขวางหรือต่อต้านก็จะได้รับการลงโทษที่รุนแรงยกตัวอย่างเช่นการปกครองสมัยสงครามโลกครั้งที่2ในประเทศเยอรมนีที่ในเวลานั้นมีอดอล์ฟ ฮิตเลอร์เป็นผู้ปกครองประเทศและมีอำนาจสูงสุดในประเทศด้วยครับ
ระบบเผด็จการนี้ฟังดูน่ากลัวจังเลยครับ โชคดีที่ประเทศไทยเราไม่ได้ปกครองในระบอบนี้ แล้วการเมืองแบบที่สองครับเป็นยังไงครับ
อ๋อการปกครองแบบที่2นั่นก็คือการปกครองแบบระบอบประชาธิปไตยนั่นเองครับซึ่งประชาธิปไตยนั้นหมายถึงการให้อำนาจกับประชาชนและประชาชนนั้นเป็นเจ้าของอำนาจการบริหารที่แท้จริงซึ่งอำนาจหรือหน้าที่ขั้นพื้นฐานของประชาชนก็คือการมีสิทธิและเสรีภาพอย่างเสรีจะทำอะไรก็ได้เท่าที่ใจอยากจะทำครับแต่การกระทำนั้นๆต้องไม่ไปสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่นและต้องไม่เป็นการละเมิดสิทธิผู้อื่นด้วยนะครับ
ดีจังเลยนะครับที่ประเทศไทยเราปกครองในระบอบประชาธิปไตย ที่สามารถให้ประชาชนหรือไม่กระทั่งเด็กๆอย่างเหมือนพวกเราให้มีเสรีภาพอย่างเต็มที่
ใช่แล้วล่ะครับ ต้องไม่ไปสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่นนะครับน้องพล
ทราบนะครับพี่เป็นไทย พี่เป็นไทยนี่เก่งจังเลยนะครับ มีความรู้รอบตัวมากโดยเฉพาะเรื่องการเมืองการปกครองของประเทศไทยเรานะครับ
แม้ชมกันต่อหน้าอย่างนี้พี่เป็นไทยก็เขินนะสิครับถ้าน้องพลอยากเก่งและมีความรู้รอบตัวแบบพี่เป็นไทยแล้วล่ะก็น้องพลต้องอ่านหนังสือและฟังข่าวเพื่อหาความรู้รอบตัวแค่เนี้ยน้องพลก็เก่งเหมือนพี่เป็นไทยแล้วล่ะครับ ว่าแต่เรื่องของระบอบประชาธิปไตยยังไม่จบเท่านี้นะครับ
จริงเหรอครับพี่เป็นไทยยังมีเรื่องสนุกๆมาเล่าให้ทุกคนฟังอีกเหรอครับพี่เป็นไทย
ใช่แล้วครับน้องพลรู้ไหมว่าการปกครองแบบระบอบประชาธิปไตยนั้นยังสามารถแบ่งออกได้อีกตั้ง3ระบบแน่ได้แก่ระบบรัฐสภาระบบกึ่งประธานาธิบดีกึ่งรัฐสภาและระบบประธานาธิบดีส่วนรายละเอียดพี่เป็นไทยจะเล่าให้ฟังในคราวหน้านะครับ
อย่าลืมนะครับพี่เป็นไทย
ไม่ลืมแน่นอนครับน้องพลส่วนน้องๆทางบ้านติดตามชมสาระน่ารู้ของระบอบการเมืองการปกครองแบบประชาธิปไตยกับพี่เป็นไทยและน้องพลได้ใหม่ในรายการรัฐสภาจิ๋วนะครับสำหรับวันนี้พี่เป็นไทยและน้องพลขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ